มาทำความรู้จักกับโรคแมวข่วนอันตรายที่ไม่ควรมองข้าม
อัน
เชื่อว่าทาสแมวหลายคนคงเคยโดนน้องแมวข่วนกันมาบ้างบางครั้งก็เป็นรอยตื้นๆบางครั้งก็ลึกจนเลือดออก
บาง บาง
แต่รู้หรือไม่ว่าการโดนแมวข่วนนั้นอาจนำมาซึ่งโรคที่มีชื่อว่าโรคแมวข่วนหรือ
ออก
Cat Scratch Disease ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงได้หากไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม แล้วโรคแมวข่วนคืออะไร โรคแมวข่วนเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Bartonella henselae อาศัยอยู่ในเลือดของแมวโดยเฉพาะลูกแมวที่อายุต่ำกว่า
ที่ โดยเฉพาะ
1 ซึ่งมันติดเชื้อนี้จากหมัดแมว
ปี
เมื่อแมวข่วนหรือกัดมนุษย์
แมว
เชื้อแบคทีเรียนี้จะเข้าสู่ร่างกายผ่านบาดแผล อาการของโรคแมวข่วน ระยะแรก 3-10 วันหลังถูกข่วน เกิดตุ่มแดงหรือตุ่มหนองบริเวณที่ถูกข่วน มีอาการคันหรือเจ็บเล็กน้อย บางครั้งแผลอาจดูเหมือนหายแล้ว ระยะที่ 2 1-2 สัปดาห์หลังถูกข่วน ต่อมน้ำเหลืองใกล้บริเวณที่ถูกข่วนบวม
ควร
มีไข้ต่ำๆอ่อนเพลียเบื่ออาหารปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัว
มี อ่อน หาร
กรณีรุนแรงซึ่งพบได้น้อย มีไข้สูง ปวดข้อรุนแรง มีอาการทางระบบประสาท ตาอักเสบ ผื่นขึ้นทั่วตัว วิธีป้องกันโรคแมวข่วนกำจัดหมันในแมวอย่างสม่ำเสมอ ตัดเล็บแมวเป็นประจำ พาแมวไปตรวจสุขภาพตามกำหนดดูแลความสะอาดของแมวและสภาพแวดล้อมเลี่ยงการให้แมวข่วนหรือกัด
ดูแล หลีกเลี่ยง
ไม่เล่นกับแมวแบบรุนแรงล้างมือหลังสัมผัสแมวทุกครั้ง
ล้าง
ล้างแผลทันทีหากถูกข่วน โรคแมวข่วนอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ก็ไม่ควรมองข้าม การป้องกันและดูแลสุขภาพทั้งตัวเราและน้องแมวอย่างสม่ำเสมอช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้
จะช่วย
หากมีอาการผิดปกติควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมนะคะ
ติ